บ้านระเบียงไทย ร้านอาหารไทยบรรยากาศดี อาหารไทยหลากหลายเมนู เหมาะกับการสังสรรค์ เปิดบริการทุกวัน จองโต๊ะได้ทางเพจ เวลาเปิดปิด วันจันทร์พฤหัสบดี สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา วันศุกร์อาทิตย์ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ข้อมูลติดต่อ เพจร้าน เฟซบุ๊ก บ้านระเบียงไทย รีวิวจากวงใน วงในบ้านระเบียงไทย อยากลองทานอาหารไทยอร่อยอร่อยวิวสวยๆ แนะนำให้ลองไปที่บ้านระเบียงไทยกันค่ะ